กลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีกันเป็นประจำในทุกวันในช่วงเช้า ในเวลา 8:30 น.ในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ แต่ก่อนที่จะไปพบกับข่าวสารที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ เรามีการอัปเดตข่าวสารในช่วงเย็นด้วยในช่อง Mascot IT by POPOB ในเวลา 18:30 น.ช่วงของพูดข่าว IT เพื่อนๆสามารถเข้าไปรับชมและติดตามในอีกช่องหนึ่งของเราได้แล้วนะครับ ซึ่งข่าวเช้าและข่าวเย็นนั้นเราอัปเดตไม่เหมือนกันครับ มาที่ข่าวแรกนะครับ มาพูดถึงการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือ realme V3 5G โทรศัพท์มือถือ 5G ที่ราคาเริ่มต้นเนี่ยบอกว่า 4,000 บาทเท่านั้นเอง พร้อมกับชิปเซ็ต Dimensity 720 จับคู่กับ RAM 8GB แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์กล้องหลัง 3 ตัวเลยทีเดียว นอกจากจะมีการเปิดตัว Realme X7 และ X7 Pro สมาร์ทโฟน 5G รุ่นใหม่จากตระกูล X Series แล้วจากทาง Realme นะครับยังมีการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือ 5G ในตระกูล V Series ของเขาด้วย อันได้แก่ realme V3 5G ครับ โทรศัพท์มือถือ realme V3 5G มาพร้อมกับการรองรับเทคโนโลยี 5G แบบ Dual Mode SA และ NSA เลย โดยชิปเซ็ต MediaTek Dimensity 720 มาพร้อมกับแบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์ซึ่งทาง Realme ระบุว่า Standby นะครับได้นานถึง 24 วันเลยทีเดียว และรองรับเทคโนโลยีการชาร์จที่เร็วถึง 18 วัตต์ บนการดีไซน์ของหน้าจอมาพร้อมกับติ่งทรงหยดน้ำนะครับขนาด 6.5 นิ้ว ด้านหลังมีกล้อง 3 ตัว 13 ล้านพิกเซลเป็นเลนส์หลัก มาพร้อมกับ macro และ depth sensor อย่างละ 2 ล้านพิกเซล โดยรองรับนะครับ Super Night Vision สำหรับการถ่ายภาพในเวลากลางคืนโดยเฉพาะ สเปคเบื้องต้นของตัวโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้นะครับ สัดส่วนการแสดงผลของหน้าจอจะอยู่ที่ 88.7% มาพร้อมกับกระจกโค้ง 2.5D รอมหน่วยความจำมาตรฐาน UFS 2.1 ให้มาถึง 2 รุ่น 64 และ 128 ครับ รองรับเมม micro SD card ด้วย กล้องหน้าความละเอียด 8 ล้านพิกเซลนะครับ มาพร้อมกับ Android 10 และ realme UI เซนเซอร์สแกนลายนิ้วมืออยู่ที่ด้านหลังของตัวเครื่อง รองรับการปลดล็อกด้วยใบหน้า ใช้งานได้ 2 ซิม USB Type C นะ โดยตัว realme V3 5G มี 2 สีครับ คือสีเงินแล้วก็สีน้ำเงิน โดยจะเริ่มวางจำหน่ายในวันที่ 9 กันยายนนะครับ 3 รุ่นย่อยด้วยการแบ่งตาม RAM แล้วก็หน่วยความจำ รุ่นเริ่มต้น RAM 6 GB หน่วยความจำ64 อยู่ที่ประมาณ 999 หยวน หรือประมาณ 4,600 บาทครับ ส่วนรุ่นท็อปเนี่ย RAM 8 GB หน่วยความจำ128 จะอยู่ที่ 1,599 หยวน หรือประมาณ 7,300 บาทครับ ถือว่าเป็นโทรศัพท์มือถือ 5G ในราคาที่ประหยัดมากๆเลยทีเดียวครับ น่าสนใจ Realme ประเทศไทยเอาเข้ามาขายทีเนาะ จะได้มาลองใช้งานกันนะครับ
V3 千元 5G 大屏大电池，realme 敢越级。
ถัดมาที่ข่าวที่ 2 ครับ มาพูดถึง Samsung Galaxy Z Fold2 5G มีการเปิดราคาไทยแล้วอยู่ที่ 69,900 บาทครับ โทรศัพท์มือถือเรือธงจอพับได้ที่มีค่าความลื่นของหน้าจอนะครับ refresh rate ถึง 120 Hz พร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon 865 Plus แบตเตอรี่ให้เยอะนะครับ และการชาร์จที่เร็วถึง 45 วัตต์ กล้องหลัง 3 ตัว 64 ล้านพิกเซลเป็นเลนส์หลักนะครับ บนดีไซน์ดูพรีเมียมมากขึ้นกว่าเดิมเยอะ หลังจากที่เปิดตัว Samsung Galaxy Note 20 Series ไปเมื่อช่วงต้นเดือนที่ผ่านมานะครับ ล่าสุดก็ถึงคิวของโทรศัพท์มือถือเรือธงจอพับได้อย่าง Galaxy Z Fold 2 5G กับราคาในประเทศไทยอยู่ที่ 69,900 บาทครับ ซึ่งเท่ากับ Galaxy Fold รุ่นแรกที่เปิดตัวเมื่อปีก่อนที่มี Pre-order ไว้นะ Samsung Galaxy Z Fold 2 5G มาพร้อมกับหน้าจอ AMOLED ที่มีการฝังกล้องไว้ตรงกลางนะครับ ที่เรียกว่า Infinity O Display ขนาด 6.2 นิ้ว และเมื่อกางออกมาขนาดหน้าจอจะใหญ่ที่ 7.6 นิ้วครับเรียกได้ว่าเหมือนแท็บเล็ตตัวย่อมๆเลยทีเดียวครับ Refresh Rate ของหน้าจออยู่ที่ 120 Hz มีการฝังกล้องหน้าไว้ด้านใน 1 ตัวด้วย และมาพร้อมกับสีพรีเมียมอย่าง Mystic แบบใหม่เหมือน Galaxy Note 20 Series เลยทีเดียว กล้องหลังก็ให้มา 3 ตัวครับ เป็นกล้องชุดเดียวกับ Galaxy Note 20 ครับ ได้แก่เลนส์ Wide Angle 12 ล้านพิกเซล เลนส์ Telephoto 64 ล้านพิกเซล แล้วก็เลนส์ Ultra Wide Angle 12 ล้านพิกเซล ด้านของสเปคมาพร้อมกับชิปเซ็ต Qualcomm Snapdragon 865 Plus RAM 12 GB ROM หน่วยความจำ 256 GB แบตเตอรี่ 4,500 มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว 45 วัตต์ ทำงานอยู่บนระบบ Android 10 One UI 2.1 นอกจากนี้ยังมี Samsung Galaxy Z Fold 2 5G Thom Browne Edition ด้วยนะครับ แล้วก็มีเปิดจองเพียงแค่ 5,000 เครื่องทั่วโลกในราคาอยู่ที่ 109,900 บาทนะครับ เป็น box set เลยรุ่นนี้เนี่ยนอกเหนือจากตัวโทรศัพท์มือถือแล้วยังมีนาฬิกา แล้วก็ยังมี Galaxy Buds Live มาให้ด้วย ใครที่สนใจก็ไปจับจองเป็นเจ้าของกันได้แล้วนะครับ และทั้งหมดนี้แหละคือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่นำมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารดีๆรีวิวดีๆแล้วก็นิ้วเราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กันด้วยนะสกิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย